หยุด <laughs> เปิดผ้ามาหยุดเลยค่ะ อ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเปิดผ้ามาก็อยู่เฮือนในแล้วมาหอดเด้อ คอยเด้อบิวเอ้ย พาน้องบิวมาหาดินหาหัวก่อนอยู่แต่เฮือนนอกเนาะเมื่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมื่อยจงโรจงใจไปเลย มันบ่ได้ไปใส่อยู่แต่เฮือนนอกหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย วันนี้ก็มาเยี่ยมมายามทั้งแม่เพิ่น
ที่ที่ไฟเนี่ย
มาดิดน้ำพ่อน้ำแม่ พามิวดีมาดิดน้ำเอ้ยทราย
อยากไปนั่งนี่
ว่ามันก็แต่บ้านนี่
ให้อยู่ห้ามเหรอฮะ
เอาของเจ้านี่ลูกเอาขี้แบ่นี่
ของป้าเอ็มของป้าเอ็ม
โมเมนของไปเอฟนั่นของน้องบิวอันนั้นน่ะมา
ของป้าเอ็มโอ้ยเอาป้าเอาไม่ค่ะของของป้าเอ็มมาให้ป้าไว้ เนี่ยของป้าเอ็ม
ไปกินข้าวไปยังลงมาลงมา เราหิวข้าวพอดี
จะไม่เปิด เอาแม่ป้าก็ของป้าเจอจะป้าจะพาไป
ประตู ถอดกันว่าเสือได้ไปจะจังใส่ไหม อ่าแต่มาหอดในตู้กันย่อปลาขาวพระน้ำมาให้กินเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถอดได้ปะลูก
มานะ
น่ะใส่ น่ะเสียงเอ้ยใส่
เด้น่ะอยู่เด้อ
ฮะ นี่ เฮ้ยไม่ใช่ห้องเด้อ
เด้อยู่ในเฮือนน่ะนะ
ไม่ใช่ห้องเด้อมาหุงไผ่งามแท้
มันหุงอันแม่พวน
สบายดีปะดุงกะลูก
ไปที่ประตู
จะมายังมื้อนี้
มาเฮือนในจังเนี่ย
ไม่ใช่
อันนี้เรื่องพาไปหาไอ้ซายอื่นตื่น
เอ้า
พาไปหาไอ้ซาย
ไม่ใช่
ถือเกือบไปห้องลูกหลานเด้อเฮือนหลังนี้เด้อใส่เกือบเด้อ
เด้สิเซลอยู่เด้อนางเด้อ
ใส่เกือบเป็นเรื่องนี่ลูก
มันตื่นมาน้ำปั่นแล้ว
บ่แม่นบ่แม่นลูกบ่แม่นบ่แม่น เออห่อนแท้ห่อนว่า
เห็นไหมมากินข้าว
มาตอนแดดๆเลย สบายดีทั้งมีตู้
มา สบายดีมากินข้าว
กินคือสีห่วยห่วยแบบนึงแท้
กินมะฮุ่ง
กินมาห้อง
มีไม่กินแล้วเรื่องมะฮุ่ง
เฮาก็บ่ได้เอาหยังมากินนี่ เอาสิไปใต้ผู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไป เช้าบ่
มาแวะนี่ก่อนเนาะมีของไปให้เพิ่นก็ได้แวะนี่ก่อน
เพิ่นมาวานนี่บ่
มามานี่บ่ อะไรเห็นในคลิปชาววันค่ำเพิ่นเอา
อ๋อน่าอย่างเด้ดีใจเด้
ไป หิวข้าวคือกันมากินข้าวน้ำแดะ
มันจะได้กินแล้ว
ใส่เอาเช้าเย็นเปลี่ยนอันนี้ของเจ้าเนี่ย
เอามาพริกเลย
นะ
เอาไม่เอาของป้าเอ็มแม่กินเลย
ใช่
เรากินแล้วของป้าเอ็มอ๋อ พอถือแท้เลยนะแม่
สบายดีทั้งป้าเอ็มป้าทราย
โดยสบายดี
อ้าวมากินยัง ในแมลงวันอะไรเนี่ย เอามะเขือเบิดเลยมะเขือเอามาไปจะไปให้น้องเต่าเลย
อันให้สาวคอนเพิ่นมาจากเฮือนเนียนเนี่ยให้เพิ่นในเช้า
นี่ ไม่ใช่นี่แหละไอ้
ตัวไหนนี่บ่
อืม มาเด้อมีขากล้องตั้งสมบัตินี่เนาะ
ห้ามยัง
อืม
มัดผมอื่นมัดผมน้องไอ้ลูกมัดผมข้างหน้าใช่
มีนะ
เอาสิมัดให้กินนี่รถขี่รถจักรมาก่อน มุกปลาอันนี้มุกปลาซื้อตลาดแรงว่านนี่
ข่อยเห็นอยู่หรอก
เห็นดีใส่
จะจับติดโลน่ะ ว่าจะตัวข่อยนะ
วะเห็นอยู่วะ
เห็นไหมคะ
<laughs> บ่ขึ้นลูกหล่ะบ่ขึ้น
ข่อยเห็นเบิดโลนึงจะซื้อน่ะ
บ่ขึ้นบ่ขึ้นบ่ขึ้น
อีซ่ากันที่หลัก
เออใช่คือถึงติ้วมัดผมให้เจ้าลูกเอาน้ำเย็นมากินด้วยใช่บ่เนาะใช่เอาน้ำมาจอกนะมาจอกแล้วมา
นี่เอา
แล้วมุกเกี่ยวหัวปีก็มีแต่ปีเนี่ยปลาบ่ค่อยหลายหรอกปลาโลเดียว
เอากิน
ป่าแพง
ปลาแพง
โลหกสิบเนาะ
ใส่ ใส่ผักไปน้ำพ่อแม่พี่น้องเนาะ ประตูไปใส่นะ
ไปพุ่นแหละไป
ไปเวียกวะ
เรียกเพิ่นพาลคมเคียมน่ะ
อ๋อเข้ากันเนาะ กินกินกินดูตอนปลาบ่
ใช่ตัวป่านะ
<laughs> ตอนปลาบ่มีว่าอยู่ตอนไม่ได้ตอนผักกะหล่ำเด้ผักกะหล่ำได้ไม่มาลายดอกคืออันมีหัวหนึ่ง
อืม
เราใส่เป็นหัวเลย
คนเฒ่าให้กินผักมันจังอ่อนแขว
อืมมีประโยชน์ดิ
อืมลูกสาวเลยกินซีน
<laughs>
กินแต่ปากการละเกียดแต่ปาก
กินยาหลุดยากุ้มข่อยลงในหนาแดงปิ้ง
บ่
นี่น้องเอฟยังนอนดิ
อืม
ยายัง
อย่าได้ไข่
ชุ่มผู้ใหญ่นะ
เอาเลยกินข้าวเลย
เด้อ
พี่ชายสวัสดีป้าลุงนะแม่
ตายลืมไหมคะ
สบายดีป่ะลุง
ลืมบ่
มากินไหมข้าวนี่
กินหมดเลย
กินกับหยัง
กินกับตำมะฮุ่งกันแหละที่มูแหละ
กินนม
ตำหุ่งไปตำ
เพิ่นละ
ตำแต่มือ
คือคือเป็นน้ำแบบหนึ่งไทยคือเป็นบ่น้ำปลาแดก
แม่นละ
ไปน้ำขวดชื่นนะ
ก็จะขึ้นหวานหน่อยนึง
มันขึ้นไม่หวานดีนะ
พลังไหม
แซ่บอยู่ หมกปลา ให้กดทุกคนนี่อยู่
มัดอันทั้งหน้านั่งใช่ สิมาเอาน้องชายได้ไปเป็นหมู่
ไปให้
ไปตั้งแต่ลงต่ำ
มาแล้วบ่
มาเนาะสามโมงเลย
ไปหน้าบ่
ไปโบสถ์
ไปบวช อืมไม่ได้วันอาทิตย์นี่เนาะ ลืมเลยล่ะ
เอามาเพิ่นบ่อน
เอาเถอะกินข้าวบ่แม่พี่น้อง
นี่
ขอน้องนะ
คือใช่ว่ะหนู
เฮ้อ อันนั้นแม่มาลูกนะ
เดี๋ยวมา
เอาเอาเอาปั่นให้แม่เอาปั่นให้แม่
ข้าวกินนั่งเนี่ยเป็นแม่
บิวยังบ่ได้กินบ่ได้มันกินไอ้
ของน้องบิวก็จดนิดหน่อยนะ
อ้าวนี่อ่ะอืมบิว
บุด
พี่เบ้ ดีใจบ่วันนี้แม่พามาหาเอ้ยชายล่ะ อืม
อืม
อยากมาแต่บ้านนี่บ่
ว่าอยู่ว่าลุงว่าว่า ลงขึ้นจากรถนะลงไม่ใช่ มันให้มาแพ้มาใหม่แบบนานเนี่ย น่าอยากแหว
อืม
เลยเขาเรียกว่าค่ำ
อืมอืม
ที่ว่าป่าบ่
เพราะไม่หมู่เลยอยู่แต่ข้างนอกอยู่แต่อยู่กับผู้เฒ่าเลยเนาะ
เป็นไงค่ะ มันข้างนอกเนาะ
เมื่อวานนี้เราเห็นเฮาปีนกำแพงมาได้วะ
จับมันเลยจับมันเลย
นี่ในป่าปล่อยมัน
ปิ้งลิ้นมัน
พี่ยัง
แล้วโดด
อุ้ยแบบไหม
แล้วโดดอีสานสิปีนกำแพงมาดิน้ำเฮา
ไป
นี่ดิประตูอุ้มปีนกำแพง
ใช่ก็ต้องละก็ต้องเลย
อืม
กินแล้วก็อืม
เออว่านี่บ่
กินนะ แซ่บเนาะ อืมเขาในแซ่บ
อืมชุกจะบ่นี่ไหม
โอ้
ไปใช้เบิดคือจะหมดแพ้ภาพใช่
ใช่ไปละ
ไปหาดิเล็ก
มันกินมั้ง
เดี๋ยวชิ้นเลยหมูสองคนหัว
มา
อือหือ
ฮะ
หมู
หมูไปอีกแล้ว
อืม อืมค่ะ
ไม่อยาก
เป็นยังไงไปฮะมันส่งว่านนี่ เหมือนว่าใช่
ไม่ไปเที่ยวเนาะ
บ่ไปเที่ยวไปรอบไปสองรอบเนาะ
ไปจอบผู้เฒ่ากับไปจอบผู้เฒ่าเราไปจอบไม่เฒ่าแต่บิด ไปไปผู้เฒ่าก็แข้งหักขาก้นบ่ทั้งผัวทั้งเมีย
อืม
ตัวคู่อ่ะ
ไปไปหา
อืม
ไปคั่วเห็ดพลอยเนี่ยน่ะ พลอยปัดอ่ะ
คันสิบพันต่อขายนะ
เราเห็ดขายบ่
อืม
คันที่พันก็ คนเอื้อน้องมาซื้อน่ะเพิ่นบ่เอาเงิน ให้หลาน
อืม
ไปได้ผัดสิ้นมาให้บ้านเนาะ
เดี๋ยวผักชีมาให้
ผักชีใคร
ผักไม่ก่อยแล้ว
ผักเมื่อให้เย็น
อืม
เนี่ยก่อยไปกินซีนเราข่อยย่างลูกเราไปไปน้ำมู
ผักยาวอ่ะ
ทำเอามาไอ้แมวเมากระบาบเรา
อ้าวมันเฮียนะ
เอาไปยังเนาะ
ลูกส่งให้ลูก
เราอ่ะละอันนั้นเราบอกเฮา
เอาไหมนะ
นั่งไปเซตู้เย็นให้แม่เจ้าเลยเหรอ
อืม ใครไม่เท่านะ
ว่า <coughs> สมือไปมันรถไถลงเจาะเพิ่นดูดปลาก็มาเพิ่นไปต้อนเพิ่นมา
จำมา
แซ่บหน่อยนี้
ดูละ
น่าสิดูดนะ
กินอ่า
นะ
นี่นะ
กินนะลูก
ใช่ไหมเออเนี่ย
อยู่ข้างนอกบ่มีหมู่ดิเบิดหันก็นอนเจนั่นนั่งเจนี่
ป้ามาหาหลินกว่าเนาะ
นอนอะไรก็เมื่อย
เดี๋ยวบุญ
มันบ่พอไปแล้วมันแบบ
เนี่ยเนาะ
บุญที่ป้าชอบไปเอามาหลินเนอะ
มันมัน มันเมื่อย
มาหลินนะป้าไปชมเนาะ
มันแดดมันเมื่อยแบบเพลียๆจังไดบ่ฮู้ เจ็บแอวก็เจ็บมันน่ะเจ็บสะโพกก็เพราะเจ็บสะโพกแม่ก็ได้
พ่อท่านมาบ่นางบ่
แต่ว่ามื้อเว้นมื้อแดงบ่บ่ตัวแม่ตู้มื้อนอนข้างในเด้อเด้อโอ้เราอะ
ฮะ
บ่แม่ตู้
ขี้ทู
ป้า
ตัวเป็นตัวนอนข้างในเด้อเด้อเราว่าโอ้เรา ตึกแทะเราว่า
นี่
หนังมือเรา
อืมอืม
เอ้า
สองเทื่อ
สองรอบแล้วเจ้าเตี้ย
ฮะ เอาไว้เอาไว้
กินเนาะ
ไข่มีอยู่สิ้นไข่มันก็หังวัน นี่นั่น อ๋อ จุดพักกันยังทำอะไรลงมาลืม
ชมตบแล้ว
เอาบ่ อืม
เอาไปใช่ เอาไปนะ
เอาถ้วยแบ่งเอาเด้อ
ไม่อยากกินน้ำ
มันตู้นี่น้องว่าเบิดเด้อ
น้ำให้ดูเอาน้ำมาเย็นด้วยกดเอาไปก็ได้
เอาถ้วยน้ำปูมาได้กะน้ำถุงยางกวมแล้วก็ออกกับแป๊บถ้วยน้อยกระตาด้วยนางเด้อ
หมดเลยนะ พริกมาน้ำด้วยใส่จังหมักไหมหน่อยเด้อ
พิงตู้เย็นนะ
เอาน้ำใส่แป๊ะ
อัน
ได้บ่
ลูกที่หันบืนกับบ่ป้ายที่ชิ้นหมูเห็นหมดเลย
มาเลย คนมันดุคนเอา
มันที่น้ำไป
มันหนาวกันหนาวเนาะสั่งเป็นสองมื้อสามมื้อหนาวเย็นจ้อยๆ อืม
นั่งนี่
จากเตือนทำ
ปิด
อยากกลุ่มยังมาช่วง
ปิดดุ
มันเป็นยัง
ปิด
ปิดอันนั้น
กระตุ้น
อันนี้ก็ต้องเอ็มมาน้ำตีนป่ะ
ป้อนในป้อนในยังอิ่มอ่ะ คือตอนแม่สบายอยากนะ
มา
ป้าด้วยนังป้าเหม็นเนาะ อามาในเย็นใหม่ ไม่ได้ไม่ได้
มันตายเลย โดยตายเลย บอกไม่ขาดบอก
ไม่ได้
มันบอก
อืม เดี๋ยวเจ้าให้เอ้ยใช่ไหมเจ้ากินได้ลูกเอ้ยนะ กิน แต่ว่าลงแล้วมาอึดเต่านะแม่
บ่ยาก
ย่านยังลูก คนเก่งที่ย่านยังอึดเต่างามบ่งาม
บ่ยาก
เกิดมะนาวเหมือนอึดเต่า
โอ้ก็มาบ่อยากลงกระยาแล้ว
ฮะ
ปิดแล้วบ่
บ่ยาก
จะชิวไม่ตู้บ่แม่จะเอาเอ้ยชายไปนำได้เอาเอ้ยชายไปเป็นหมู่
ไม่หายาก
อยู่ไม่ตู้เด้อ
อยู่มาตู้ถ่านเนาะนางเนาะ
แต่เพิ่นย่านหยังย่านเอ้ยเต่า
ย่านเนาะ
อยู่ไม่ตู้ก็ต้องเอ็มฐานเนาะ แม่จะเอาเอ้ยชายไปนำ
บ่
เป็นยังน่ะ เป็นยัง
หายาอยู่นี่
เอ้ยชายอยู่นี่
เออย้ายอย่างนั้น
อ้าวเหี้ยหันแข็งหน่อยจ้ะ <laughs> เอาอีกละ สมผักมาเลยอ้าวแต่ผมพริกสั้นกระเดยอยู่ กินมะนาวสมผักอีกลูก
กินพริกหลายแล้วบ้างลูกเจ้าเดี๋ยวบ้างลูกเจ้าหายเด้อ
บ่ให้หรอกคนเก่ง
จริงก็ต้องบิวบ่
เก่งก็ต้องบิวเนาะบิว
อึ้งเลยอึ้งเลย
มาเข้าเลยเด้อเย็นค่ำแล้ว
พัง ย่าค่ะแม่จะไปกับป้าเอ็ม
อืม
เด้อ เดี๋ยวไอ้ชายเด้อโอ้ได้ใกล้แล้ว จบไม่ได้วานนี่คือท่านได้สมบ่
มันบ่ได้กิน เย็นมาใส่ตู้ไม่ทางก็ใส่เศร้า
ได้ไหม
ไข่ก้อน
เดี๋ยวอย่าบุญโถ
ปลาแดกนั่นบ่บ่ซื้อปลาแดกปรุงมาไว้
อืม
ปลาแดกปรุงอย่างแซ่บ
เล็กเนาะ
แบ่งไอ้ไส้กินน้ำนี่ลูก แกแล้วบ่ลงแม่แกให้ไอ้ไส้แกให้ อืม บีบ่
หวานมั้งนะ
บีหวานนะต้ม
โอ้
อันที่อะไรลูก
นี่
เอาขึ้นแม่มันที่อะไรฮะมันส่ง
ไข่ด้วยนั่งไข่ด้วย
วันนี้วันนางทราย
วันผิด
เออใจอยู่เนาะ
ไปที่เมียงตำหุ่งอ่ะเพิ่งใช้หวาน
ตั้งมือหนึ่ง
มุงมาใช่
สามโมง อัน
เออ
แพ้ไปเอานะ
นะ
หมาหนึ่ง
เอาใช่ น้องเตี้ยบ่
ไป
สดใสบ่
ใช้
อยู่น้องเตี้ยมาหานะ เพื่อนน้องเตี้ยติดกันเลยกับเพื่อน
ไปน้ำได้หวาน
น้องชาย น้องใหม่มันชิมีคือใส่
อันนี้
พอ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 เสียงเพลงเลย
เสียงเพลงกับมาแล้วได้บัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แท้แท้วะ
ตายบัดนี้ถ่ายคลิปทันได้จบเท่านี้เออเชื่อ ไปเรื่อนไปเปิดเพลง
เพื่อนเพียง
ชิม มองให้เราชิม
อืม
อืม อยู่ใส่กับสมอยมีคือกันเนาะ
ยังมีคนอยู่แล้ว
คนอยู่หน้าปลูกมัน
เออคนปลูกมันก็หลายปีก็ดูล่ะคู่ปีนะปลูกมันนะคนหลาย
มันเปิดมือเจ้านะ
เฮ็ดดูล่ะ มาดินบ่ดินเอาไว้กินน้ำ ให้ชิดิน อ่ากระแสหมูตู้เย็นนั่นกันเอาลืมมามาใส่
เรื่องน่ะ
มามีบ่
แซมอยู่
มาจ้ะ
แม่พาไม่ใส่
สวยนะ มีอยู่ไหนบ่ได้
เจ้าพา
กระแสตู้เย็นข้างในใส่มันเอามาบ่ได้ก็เลยบ่เอามากิน
บิว บิว
เอาบวงมานำด้วยนะบวงจิ้มละ
หม้อพาตรงนี้ไม่ได้
บิว
อืม
ใส่สวยมันเลย
ตักให้ไปตู้ซีมึงหน่อยหน่อยหนึ่ง
ตักกระเสบไหมเนาะ ในบ่วงนะ
มันแคบมาก
มาพี่แม่ตู้ซีเอง
เอาไม่ตู้เอาอันว่าไม่ตู้ เอาเอา เอาแบ่งให้ตู้เอาให้ตู้จอกนะ
ลงเหมือนพ่อ
ปั่นไม่ตู้หรอกอืม อืมพาไปสิ มัวมาอาชีพมามันบ่
บ่ได้สิเส้นเลยโอ้ยเส้นเส้น
ซื้อไหม
ฮะ
แดงเดียวแหละเนาะ
ซื้อบุญ
ชื่อบุญ แม่เอ้ยดีคือไปซื้อไว้กินเนี่ยก็หมักสิบพันหมักเก้าพันกับหมักสิบพันกับหมักมันยังไงฉันติบเขานี่
ไปซื้อซ้
มาแม่ดีนะ สั่งก็ ดีมาส่งก็ได้แล้วไปใส่พ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็เสียงเพลงบรึมบรึมตามมาแล้วเนาะขอจบคลิปไปก่อนเด้อเนาะ พอกันคลิปหน้าต่อไป สาวเพิ่นสิไปเพื่อนน้องเต้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยว่ามีอย่างเด้ไปให้เพิ่นนี่เนาะ
บ่เห็นไปนั่น
ให้ไปไปนำบ่บิวเด้
บ่ไป
บิวบ่ไป
บ่ยาก
ให้เอ้ยชายไปนำกับแม่เนาะ เอ้ยชายอยู่นี่บ่ให้ไปเอ็มไปกับแม่บ่
สร้างว่ากันเนาะ
อ๋อฮะ
สร้างว่าเลย
ให้ไปเอ็มไปนะ
เรื่องน้ำเลย
อ่ะสบายดีป้าลุงก่อนค่ะ
มาเคลียร์ป้า
เอ้ยเอ้ยใช่ไหมบ่นี่แหละเอ้ยใช่ไหมบ่นะ
แบบเป็นกำ
เอ้ากี่แม่เหี้ยเอาเอากันแล้วจังกิน
แบบเป็นกำทุกยากเอาเฮือนขึ้น ไปอยู่ข้างนอก รับปากทันที
อืม
มันยังเมาไหมมัน
วางแจ้งข้าวก่อนขี้แว่นะข้าวก่อนหนู ข้าวออกกินกินซะกินซะกินกืนนั่น เออบ่วันนี้ว่าแจ้งแจ้งว่าแจ้งแจ้งว่าเอ้ยชายพังดู
แบบเป็นกำทุกยาก เอาเฮือนขึ้นไปอยู่ข้างนอก เจอปากทันที
ไปบอกอ่ะ เอ้ยใช่ไหมเดี๋ยวเต้ลงคอมด้วยนี่ โอ้ยสบายดีป้าลุงก็เลยป้าลุงขอละลาเลยเด้อป้าลุงเดี๋ยวลาป้าลุงก็ลูก บิวบิว
ไปไปไป
หนูมือก่อนหนูมือนี่
ไปลงมือกัน
สบายดีกัน
โดยสบายดีป้าลุง
โดย
ดี
บาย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 จุ๊บจุ๊บ